ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສຸຂູສຸຄົນຈ້າ ມາຕໍ່ຄລິບທີສອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ລືມໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສອງແຜ່ນ.
ລືມໄປວ່າເຮົາຕ້ອງເຮັດລູກສອນນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຂົາເຈົ້າຊິບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົ້າເລີຍເນາະ. ເດີ ເຮັດລູກສອນເດີພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າຈີກອອກມັນຊິບໍ່ຍາກບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຍາກດອກ ແຄບ.
ແລ້ວເຈົ້າກໍໄປຫາມເສົາໄປພຸ້ນເລີຍແຫຼະ. ຂຸດຂຸມເລີຍລະບະ.
ແມ່ນ.
ໄຟບໍ່ທັນໄດ້ຕໍ່ຢູ່ ເອົາໄວ້ກ່ອນ ເອົາປ້າຍກ່ອນເນາະ.
ສອນບຸດດຽວພີ່ນ້ອງ.
ຈະໄດ້ຕໍ່ໄຟໃຫ້ເພິ່ນອີກ.
ເອົ້າ ເອີ. ພີ່ນ້ອງເຂົາຊິງົງພີ່ນ້ອງ ວ່າທາງໃດເດ້ ຄືບໍ່ມີລູກສອນ. ລູກສອນທາງເຂົ້ານະພີ່ນ້ອງ.
ເອີ ງາມແລ້ວ.
ງາມຢູ່ບໍ່?
ງາມເຮີ້ຍ ງາມຕົວນັ້ນອີກມັນນະ.
ງາມກວ່ານັ້ນກໍບໍ່ມີອີກແລ້ວເນາະ.
ເອີ ງາມແລ້ວ ງາມແລ້ວຈ້າທີ່ຮັກ.
ງາມກວ່ານີ້ຄືຊິບໍ່ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພຸ້ນ ເອົາ ສ່ຳນີ້ລະ. ມັນຍັງແດດຮ້ອນແທ້ໄດ໋ນາເອີຍ.
ເອີ ຈັກໜ່ອຍກ່ອນ ແດດເບິດໆ.
ນີ້ກໍລູກສອນເຮົາກໍແລ້ວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກໍຊິໄດ້ໄປອັນຫາເບິ່ງເສົາກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ຍ ແດດ ແດດບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເວົ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດອີ່ຫຼີຫຼໍ. ໄປອັນເອົາເສົາອັນນາບ່າວັນເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍຊື້ນຳລາວ ໃຫ້ນາງນ້ອຍຈ່າຍເງິນ ຂໍຊື້ນຳລາວກັບເສົາໄມ້ຫັ້ນນະ ເສົາຫຼັກຮົ້ວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເສົາປູນດອກ. ນີ້ເດ້ ເອົາຕົ້ນສີຍາວໆເລີຍເຮີ້ຍ ຕົ້ນໃດສີຍາວໆກໍເອົາຕົ້ນນັ້ນແຫຼະ. ຮະ? ຮະ? ບໍ່ແລ້ວ ຕົວແປຍັງກໍຕົວກົມນີ້ແຫຼະ. ຮະ? ມັນຊິລົ້ມເຮີ້ຍ. ເອົາຕົວໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ ສອງຕົ້ນໂລດນີ້. ຕົວສີຍາວໆແດ່ຫັ້ນ.
ตัวได้สียาวๆเนี่ยแบกไปโลดพู
ว้าพี่น้องเลย
อ่ะ
เอาเรื่องแม่กุ้งออกไปก่อน
อ่ะ มากึ่งมา เอาใส่ล้อสุกไปบ่เคย อย่ามันหนัก
หนักแท้แล้ว บ่ได้แบกเอาละ ใส่ล้อมันนั้นเนาะ
ทางแห้งเลยพี่น้อง มันแดดเด้ซะ คันแดดดำมื้อสองมื้อเลยแห้งแล้วทาง บ่เป็นตมดอก ใครแต่กะหน้าเพิ่นก็ยังเหือยังแห้งอยู่ ผู้แดดยังเปรี้ยงๆ อยู่ อ้นน้อยสิไปหับหลานแล้วเด้อพี่น้อง 4 โมงแล้วเดี๋ยวนี้นะฮัก แดดแท้ๆ อันน่ะอ้น คือบ่ใส่หมวกใส่หยังแน่
สบายดีจ้า สบายดีป้าลุงทุกคน
เออ ไปไปไป 4 โมงแลงแล้วยังแดดกระโดด หม่องพุ้นละหม่องจุดหมายเฮาสิไปอันอิหยัง เฮ็ดป้าย อันนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อกะหน้าเพิ่นก็มาสอมได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เขามันเป็นอีกก็สิไปส่วนเอาหมากขี้หิน เสาแปงเพิ่นเล่าซื้อกองไว้นี่ หน้าหอพักเราเลยจังมาเทใส่มันจังเที่ยวง่าย จังบ่เป็นขี้ตม ขุดอยู่นี่แหละสองขุม นี่แหละป้ายเก่ากัน
พี่น้อง มันจะกลัว มันจะคือไม้กางเขนนี่นะพี่น้อง เด้อ เดี๋ยวออกไปเนาะ ไม้กางเขน ไม้กางเขน เอาตัวเก่าบ่
เฮาต้องใส่สองหลักได๋
นั่นแหละ ตัวนี้บ่ต้องนั้น มันจะแน่นเลย จะเอาตัวนี้มาใส่รถ
ตัวนี้เจ้าหามมานี่ได้ซะ
เอามาส่ง
เอามือขึ้นอีก
เออ กี่ละเดี๋ยวพี่น้องมันรัก เรื่องลบ มันลบบ่ลบเนาะ
เอาซะ ไปเอาตัวแปรหันมา หามตัวนี้เมือคืน
โอ้ย มา เดี๋ยวไปหาห้องบ่าวเจ็บบ่า
เพิ่นเจ็บบ่าเพิ่นพี่น้อง เฮาก็มันเอาป้ายกับอันไม้ไปเด้พี่น้อง บ่วิดดอกเลย ก็น่าก็เริ่ม
เป็นยังต้องผักป้ายเนาะ
ฮะ
เขาเพื่อนเขาซ่านเขาหา
สรุปแล้วบ่ได้เอาเสาใหญ่ซ้ำ เอาไม้อันนี้เอาเนาะ
ສ່ຳນີ້ບໍ່? ຊື່ບໍ່?
ຮະ?
ກ້າວຊື່ຢູ່ບໍ່?
ເອົາລົງອີກເຮີ້ຍ.
ນີ້ບໍ່?
ເອີ ເອີ.
ໝັ້ນໃຈ?
ໝັ້ນໃຈ.
ໂອ້ ຕາອ້ນນີ້ແນ່ນອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ສີຟ້າງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແນມເຫັນແຕ່ໄກນີ້ ປ້າຍໃຫຍ່. ສະຫຼຸບແລ້ວເສົາຕົວນັ້ນເພິ່ນຊິໄດ້ຫາມຄືນເດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ຊິໄດ້ຫາມເມືອຄືນ. <laughs> ໃສ່ທາງນີ້ອີກບັດນີ້. ໂອ້ຍ ກໍຈັບໃຫ້ບໍ່ໄດ້ເດີຄ່ະ ຈັບກ້ອງໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນເຮັດເອງເພິ່ນນະ.
โอ้ ลมพัด โอ้ย งามแล้ว บัดนี้งามแล้ว รถเขามาซ่อมแอร์ ว่าแอร์เพิ่นเพ เรียบร้อยแล้วบ่เฮ้ย เอา เก๊กรออยู่หั่นแน่ เก๊กรออยู่หั่นแน่ <laughs> เรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็น่าลาไปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาน้าตาอ้น
ขอบคุณทุกคน
ลืมเขียนโฮมเทลใส่พี่น้องเป็นภาษาอังกฤษ โฮมเทลมา
เจ้าก็บ่เขียนใส่เฮ้ย
บายพี่น้อง